สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานชุดรางนะครับ ชุดนี้ก็มีประมาณ 30 กว่ารางนะครับ มีทั้งรางกลมรางเหลี่ยมแล้วก็เป็นราง ไซส์เดียวกับขอบกระจกนะครับ มีสามอย่างนะครับ ชุดรางนะครับ ถ้ารางเหลี่ยมนี่ขนาด จะอยู่ที่19 คูณ 19 มิลนะครับ เป็นแบบตันนะครับถ้าแบบกลมนี่จะอยู่ที่ 21 มิล ถ้าเป็นรางไซส์เดียวกับขอบกระจกจะอยู่ที่ 16 คูณ 25 มิลนะครับ แล้วก็จะมีรูตรงกลางนะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักก็จะเบาลงมาประมาณ 3 ขีดนะครับ ชุดนี้ก็ แจ้งลูกค้าไปเรียบร้อยนะครับ ว่าส่งให้วันนี้นะครับ ก็มีทั้งแบบโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ มาให้ดูงานใกล้ๆนะ ชุดนี้น่าจะเป็นปีก roller เยอะนะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ล้อนะครับ นี่นะครับล้อ roller นะครับ เป็นไก safe นกนะครับนี่นะครับ ผมทิ้งท้ายให้5 เซนนะครับ ถ้ายาวไปลูกค้าก็ไปตัดออกได้นะครับ เป็นไก safe นกทั้งหมดนะครับ ส่วนรางตัวนี้นะครับ เป็นทำสีอโนไดซ์ ราคาจะเพิ่มขึ้นมา300นะครับรางทำสีอโนไดซ์ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ ตัวนี้จะเป็นปีก roller นะครับ รางตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ 2,100 รีดปลายเรียวให้นะครับ ถ้าไม่ได้ทำสี 1,800นะครับ ก็จะมีราง แล้วก็ไก safe นกนี่นะครับ แล้วก็จะเป็นปีก roller เสริมยางด้านข้างได้นะครับ แล้วก็จะเป็นล้อแบบฝังลูกปืนนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ใส่ให้นะครับ เป็นล้อฝังลูกปืนลื่นๆนะครับ แล้วก็แถมขาจับท่อ PVC ให้แล้วก็ลูกดอก1ลูกนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,800 ถ้าโอนก่อนราคานี้เลยครับ ส่งให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าลูกค้าให้เก็บปลายทางก็จะมีค่าบริการเพิ่ม100 บาทนะครับ นี่นะครับความยาวของรางก็จะมี120 103 104นะครับ ส่วนรางตัวนี้ นะครับ สั้นนะครับรางสั้นนะครับ สั้นอยู่ที่1 เมตร ราคาจะอยู่ที่ 1,600นะครับ จะเป็นปีก roller นะครับ ปีกก็จะมียาว30 35นะครับ ราคา 1,600นะครับ ถ้ารางสั้น1 เมตร ถ้าเมตร10 เมตร20 เมตร3 เมตร4นี่ราคา 1,800นะครับ นี่นะครับสนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ID Line หรือว่าเบอร์โทรนะครับ 0955026338 นะครับ หรือว่าอีกเบอร์ก็ได้นะครับอีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็น 0929462599 นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาแต่รางกับไกนะครับไม่เอาปีกนะครับ รางขอบกระจกนะครับตัวนี้นะครับจะมีรูตรงกลางนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวยกให้ดู <coughs> ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขนาดเท่ากับรางขอบกระจกเป็นรางอลูมิเนียมที่ยัดไม้เลยนะครับขนาดของตัวนี้ ลูกค้าก็ถ้าต้องการเปลี่ยนรางที่มีปืนตัวนี้อยู่แล้วก็เอารางตัวนี้ไปใส่ได้เลยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับสวัสดีครับ